กูว่ามึงแน่ๆรอบนี้มึงแน่ๆ
รอดูดีกว่า อาจจะเป็นมึงก็ได้
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่กูหรอกกูบอกเลย กูบริสุทธิ์กูเล่นเกมนี้มา10-20รอบกูได้เป็น impos อยู่3-4รอบเลยเฮียแล้วไม่เคยชนะด้วยนะแม่งเล่นยากชิบหายเลย impos อะ ตอนแรกก็นึกว่าจะเล่นง่ายเฮีย
เล่นง่าย
น่าจะเพราะกูเจอคนฉลาดมั้งไอ้เฮียแม่งเหมือนมีโปรอ่ะคือเหมือนแม่งมองทะลุได้ทุกอย่างเหมือนมี Millennium Eye เฮียแม่งรู้แม่งดีดกูออกก่อนเลย
เหมือนมีบุ
เอ้ามีคนออกไป
มีคนเข้าไอ้สัตว์
อ๋อคนเข้าเหรอ อุ้ยมันมีสัตว์เลี้ยงด้วยทำไมกูไม่มีกับเขาเลยวะเนี่ยกูว่าเอ้าทำไมมันยังไม่เริ่มอีกอะ เอาปกติมันต้องเริ่มแล้วดิมี10คน อ๋อกดละกดละกดละ
เหี้ยอะไร
เอ้า <laughs> อะไรเนี่ยสัตว์กูยังไม่ทันได้เล่นดีจริงๆ กูยังไม่ทันเล่นเลยอยู่กูชนะแล้วห้องเดิมป่ะ
ห้องเดิม
ห้องเดิมห้องเดิมใช่ไหม
เอาห้องเต็มไหมสัตว์
เอาห้องเต็มอ่ะเข้ามาละ อย่าเป็นเหมือนเมื่อกี้นะ
โอ้เหี้ยมาแล้ว
<laughs> โอ้ เกมนี้แม่งบางทีก็แปลกๆเนาะไม่เจอต่อให้ไม่เจอโปรแม่งก็เจอพวกเกรียนชอบกด emergency meeting ไอ้เหี้ย
แล้วก็ออกไอ้สัตว์
เออ หรือไม่บางทีแม่งกด emergency meeting แล้วแม่งก็ไม่พูดเหี้ยอะไรเลยไม่บอกอะไรใครเขาเลยแล้วก็อยู่ๆก็ไม่กดโหวตเขาด้วยนะ อุ๊ยมาแล้ว
เออไม่ใช่กู
โอเค ไปหาก่อน quest อยู่ไหนบ้างวะ โอ้ quest ส่งยากูชอบ ชอบค้ายา ไอ้เหี้ยไม่มีใครมาเลย โอเค ดูกล้องก่อน เฮ้ยทำไมสีเขียวด้านบนทำตัวแปลก
มึงใส่ร้ายเขาหรือเปล่าไอ้แอล
ๆเฮ้ย กูอะบริสุทธิ์บอกเลย ยังยืนยันคำเดิมบริสุทธิ์ผุดผ่องทุกอย่าง Virginity เต็มร้อย อีแกะมันเป็นอะไรของมันวะ
ไอ้นี่ไงมันตัดไง
ใครตัดไว้เฮีย
ฆาตกร
เหรอไอ impos อะนะ
อืม
เหมือนมันว่าง ตัดบ่อยชิบหายเลย
เหมือนมึงอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่กูแน่นอนกูอยู่ห้องซ่อมไฟเพิ่งออกมาเนี่ย มึงอะอยู่ไหนแหมหายไปเลยเนี่ยกูไม่เห็นมึงเลย
อืม มึงมาดูข้างตีนสิไอ้สัตว์
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มึงมาแย่งกูอัพโหลดข้อมูลนะ
เว้ยก็มันมี quest กูอะทำไมอะ
อ้าว เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์คิดว่าโดนฆ่าซะแล้ว
ไอสัตว์กูยังไม่ทันอัพโหลดเลย ใครเอ่ย
Who the fuck are they bitch
กูไปก่อน แป้นพิมพ์หัวเว่ยแม่งพิมพ์ยากชิบหายเลยภาษาอังกฤษเนี่ย เออกูไม่โหวตนะเพราะกูไม่รู้ ไอ้เฮียอยู่ก็เรียกมางงชิบหายเนี่ย use card โหวตเคน
ร้อน
เหรอ
กูเด็ก มันไม่ร้อนแล้ว เจ็บของเสื้อไม่หนาวหนาว
เฮีย
แมนไอแม็กเล่นเอ็มโปเตอร์ป่ะไอเลยไอแมนช่วย เล่นเอามองอ่ะ
เออจะทำงาน
ทำยัง
อยาก เอามาลอกดิแอลโปรเจกต์อะ
ฮะ
โปรเจกต์มาลอกดิ
อ้าวอยู่นู่นอะวางรวมอยู่ตรงนู้น อ้าวแล้วมันยังมีใครไม่โหวตวะ
กูบวชไอ้นี่ไป
กูก็โหวต skip ไปแล้วอะ
อ๋อเลยทูเปอร์ยังไม่บวช
อ๋อไอ้ทูเปอร์
โอ้สกิปตอนเนี้ย
ไอ้เฮียใครใครใครก็ไม่รู้อยู่แม่งเรียกเองเฉยเลย <laughs> งงแดก อย่ากดเรียกอีกนะกูยังอัพข้อมูลไม่เสร็จเลย
ใช่แอลไม่อยู่ ไม่อยู่แอล
ฮะ
ไม่อยู่
ใช่เหรอ
เออมึงเก็บใส่กระเป๋ามึงเปล่า
ไม่ได้เก็บ
โปรเจกต์ของมึงอ่ะ
โปรเจกต์อะไร
ของมึงอ่ะ
บทที่7ใช่ไหม ก็อยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอก็ไอ้ซันมาเอารวมไปนะ
นู่นมันห่วงนู่น
อ๋อใช่เหรออ๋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 อ อ่านี่ไง รวมอยู่นี่หมดเลย เฮ้ยไฟดับ
เฮ้ยเชี่ยใครมาสับไฟแข่งกับกูวะเออ
มึงทำปะเนี่ย เฮ้ยมึงปะเนี่ยใครตัดไฟแข่งกับกูมึงตัดหรือเปล่า
เออไฟขึ้นแล้ว
ว่ามึงตัดแน่เลย
บากามีไต
กุงกล้ากิงกล้ากาย
แอมที่ทำ quest ก็เสร็จแล้ว
ฮะ
ที่ทำ quest จะชนะแล้วเราอะ
เออว่ะเหลือกี่ quest วะ Navigation Chart Course ไอ Chart Curse อุ้ยเดี๋ยว โอ้โห
ไอ้เหี้ยฆาตกรปิดประตู
ใช่เหรอ
เออ
กูอยู่ในห้องหน้าสุดของยานเลย เลยไม่รู้อะไรสักอย่างเลย
ไม่ยอมตอแหล
เอ้ยมึงหรือเปล่ามึงอาจจะแบบ แกล้งทำอันนี้นี่ไงแล้วก็แบบเมคเอาเอ้ยไอ้นี่แปลกๆว่ะ ไอ้ทีทีอ่ะสีน้ำตาลอ่ะเมื่อกี้มันไปยืนมองริมหน้าต่างด้วย
พิมพ์มันกูมา
ฮะ
พิมพ์มันกูมา
ทำไมมันคิดว่าเป็นตัวไหน
ทีที
เออว่ะกูว่าทีทีมันแปลกๆอ่ะ ว่าทีทีว่ะ
เฮ้ย ไอ ไออุดวันอุดวันอะไรอ่ะมันมุดท่อมันมุดท่อเออ
อูจิวาวะนะ ใช่เหรอ
เออบอกมุดท่อ
เออเอาเลยเอาเลยเลยกูโหวตละ บากามิไตโหวตแล้วเรียบร้อย ดูดีจะใช่ปะวะ
ต่อไปก็เวนอมอ่ะถ้าไม่ใช่เนี่ย
ว่ามันต้องปั่นกันแน่เลย
ยังไม่ยอมหมดอ่ะ
กวนตีนใช่ไหม
เป็นเหี้ยอะไรวะ
มึงไป skip ไปวะ ถ้าไม่โหวตก็ skip ไปดิ
เออเผื่อมันมีคน skip น่ะไม่ได้รอด
เออ บอกแล้วโพโพโหวต ว่ามันไม่เข้าใจภาษาอังกฤษปะวะ
เขาก็สีเลยอะ
อ้าวมันได้นี่หว่า It is like blue แต่ like มันเขียนผิดอ่ะ โอ้โหเต็มเลย <laughs> ใช่ไหมวะ
สวย
เฮ้ยว่ะ was an imposter ว่ะ
มึงอะใช่เปล่า
เอ้าเหลืออีกหนึ่ง
มึงอะใช่เปล่า
เฮ้ยกูอะบริสุทธิ์ กูบอกอีกครั้งเลยว่ากูบริสุทธิ์สุดๆ
น่ะไอ้เหี้ยคนตัดไฟคือ
<laughs> ตัดกระเฮียกูเพิ่งเดินออกมา <laughs> กูเพิ่งเดินออกมาจากห้องโถง
ไอ้สัตว์มันกด sabotage ได้ไอ้เหี้ย
<laughs> ก็เฮียละ
เออเราไปแล้ว
เฮ้ยกูกดสแกน quest ได้ ต่อไปทำอะไรวะ
เอาแก
อะไรอ่ะ inspect sample คืออะไร
ก็มึงจะทำอ่ะเซเว่นคอนโตน่ะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ยาที่กูทำไว้รอบแรกนี่หว่า เดี๋ยวไปเอายาก่อน ลืมไปเลยว่ากูทำยาไว้ตั้งแต่แรก ชนะแล้วว่า เรียบร้อยแท็ก complete แล้ว กู win แล้วแหละ
เดี๋ยวกูไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง swipe การ์ดที่แอดมินก่อน
เดี๋ยวกูแบบเรากูกำลังทำเครื่องไฟอยู่เชี่ยวตัดไฟแก
ตัดอีกแล้วเหรอ ตัดที่อะไรข้างหน้าวะ โอ้โหมือตื้อๆเลย
ไปกูเสร็จละ
เดี๋ยวกูไปทำก่อนกูอยู่คนเดียวเสี่ยวชิบหายเลย
อยู่ไหนอะกูอยู่เครื่องไฟอะ
กูอยู่กับไอ้สีชมพูเนี่ย นี่ไงอยู่กับมึงด้วยเจอแล้ว
ไอ้แอลไอ้ชาติจะทนกูทำแอลกูทำเอง
อ่าโอเคโอเค
เออไอ้เหี้ยไม่เสร็จหรอกวันเนี้ยเฮ้ยปิดประตูแอลเข้าไปตรงประตูแอลเข้าไปตรงประตู
ฮะ เฮ้ยใครปิดประตูอ่ะไอเหมียวนี่เปล่า
แอลเหี้ยไปเสร็จแล้วแอลมึงยืนตรง
ของกูเสร็จแล้ว100%เสร็จหมดละ
มาเลย
เอาเฮียมันปิดตรงเนี้ย โอ้ยออกไม่ได้
ไอ้เหี้ยเลยบอกว่าผีไม่ทำ quest ว่ะ
ฮะ
เดี๋ยวคนที่ตายไม่ทำ quest ว่ะเราจะเห็นชนะที
เออว่ะ คนตายมันนิ่งกันเปล่าว่ามันน่าจะยืนนิ่งอยู่ห้องโถงแน่เลย
เฮ้ยไปไหนไปด้วยกันเว้ย
เออ มึงห้องนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกูไปห้องนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวดิแยกกันจะตาย
รวมก็ได้อะ
เออ มาเร็วมาเร็ว
กูเสียวไอ้สีชมพูนี่ชิบหายเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว นี่ไง
นั่นไงไอ้สัตว์สีดำไอ้เหี้ยกูเห็นกับตาเลย ไอ้เหี้ยสีดำกูเห็นกับตาเออ
เห็นยัง มึงเห็นยัง
เฮ้ยแบล็กกูบอกเลยแบล็กไอ้สัตว์
โอ้ยเห็นพร้อม
ไอ้เหมียวก็เห็นเว้ย
เห็นพร้อมกันเลยไอ้เหี้ย
เออ
ตอนแหลไม่ได้แล้วมึงไงสัตว์มาฆ่าหักคอต้องไม่เดินตาม
ไอ้เหี้ย เออแม่งอย่างที่มึงบอกอะแม่งแบบไปด้วยกันได้เอ้ยมันสีอะไรวะ
สีดำ
สีดำใช่ไหม
เหี้ยแม่งฆ่ากูเสร็จโยนเลยเหี้ย
ไอ้สัตว์เห็นต่อหน้าต่อตาเลยเหี้ย ฉลาดจัด
กูเห็นเลยสัตว์
เหี้ย impostor แม่งฉลาดจัด
กูบอกแล้วไปด้วยกันถ้ามึงไปถ้ามึงทำกูไปนะมึงตายก่อนกูอีก
เออกูตายแหละจริงๆเพราะแม่งดักรออยู่เลยอะ
แล้วเวนอมไม่โหวตมาเออเนี่ย
เวนอมกวนตีนหรือเปล่า
เอาเวนอมออก
เออทูเปอร์ไอ้ที่ตายไปแล้ว
อ๋อไม่ใช่ วันนี้แบบวันนี้วันนี้แบบ
ไอ้เชี่ยไม่ยอมโหวตด้วยสัตว์ มึงโหวตสิ แล้วแม่งไม่ยอมเชื่อพวกเราด้วยนะ
มองอะไร
ประหนึ่ง
มันจะอ่อนแล้วไอ้ เหี้ย
Pink you are flipping อะไรสักอย่างอะ
ไอ้เหี้ยจะมันจะอ่อนแล้ว
ไอ้เชี่ยอยู่ด้วยกันสามคนในสัตว์เป็นพยานให้กันได้เว้ย เดี๋ยวไอ้สีชมพูมีการบอกด้วยนะ I'm not sure it either black or white ไอ้สัตว์ คือไม่แน่ใจว่าอันว่าดำหรือขาวที่ฆ่ามึงอะ
ไว้ซอยยิงพ่อมึง
ไอ้เหี้ย
มึงบอกดิ
กูใจเลยอะ
เออ
if you
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ดำรอด
ทำไมวะ ไอ้ดำรอดเหรออ้าวแล้วกูอะไอ้สัตว์
เออ ตายดิ
<laughs> หน้าหีอะ
โง่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงจะได้รู้เดี๋ยวมึงจะได้รู้เลยพลังฤทธิ์ของอีกา
ไอ้ควายพลาดแล้วไอ้เหี้ย
มึงโดนซอมบี้แน่อียอเฮอียอเฮเลยอะ
ขวดเควสก็เสร็จแล้วไอ้เหี้ย
ของกูเสร็จแล้ว quest ทุกอันอะ
ออกคือไอ้ห้องนี้โง่อ่ะ
ไอ้เฮียไม่ยอมเชื่อกูไอ้สัตว์สีชมพูมันก็ตามหลังกูอยู่นะกูจำได้มันเห็นมันต้องเห็นจะๆดิมันต้องเห็นชัดๆดิ มีการมาไม่แน่ใจด้วยนะไอ้สัตว์
อ๋อมันตัดไฟมันตัดไฟก่อนค่ะ
โอ้เทคนิคแม่งแพรวๆอ่ะ
กูออกมาแล้ว
เออแม่งเดินโคตรเร็วอ่ะ
เร็ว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 
อยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ
KLVF อ้าวไอ้สัตว์เดี๋ยวห้องเลยเร็ว
มันลง ฮะ
เดี๋ยวห้องเดี๋ยวห้อง
อะไร
เดี๋ยวห้องดิ
ออกเกมเลยเหรอ
เออ
อ่ะเต็มละกูมาพอดีเลย
ไอ้สัตว์กูออกพอดีเลย
เอาไอ้สัส <laughs> กูมาคนที่9พอดีนะมั้งเนี่ยสีน้ำเงินด้วย
ผม
ส้มหย่อย เฮียทุเรศชิบหายโมฮอคไอ้สัส
ฟังข้ามใจ
แก๊งโมฮอคก็อ้าวไม่ทันไรสัส
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงเป็นปะเนี่ยเอ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วแต่ ไหนตรงไหน
อ๋อห้องขยะนี่หว่าเดี๋ยวกูไปทิ้งขยะก่อน
เชียร์รุ่นไม่ไปเนี่ยเฟซกูเด้งแล้วเห็นปะคนแรก
เฮ้ย
ดูรอดเนี่ย
เออเห็นอยู่เห็นอยู่ มึงไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยนะอี สัตว์มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
แต่งเพลงนี้ในคืนที่เช้าเช้าเอ้ย ใช่ไหม เออไปตามด้วยป่ะ
เอ้ยเหมือน quest มัน bug เหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเอออะไรมันวะ เพื่อนที่น่าหีมากอยู่ก็ฆ่ากูเฉยเลยอุตส่าห์ไว้ใจนะ
กูไม่ได้ข้ามเลย
อ่ะแล้วใครฆ่าวะปืนนะ คนไม่ได้ฆ่าคนไม่ได้ฆ่าคนแต่ปืนต่างหากที่ฆ่าคนอะไรเงี้ย ไอโจมาม่า
หอยเมื่อกี้มาในห้องละ
เดี๋ยวรอกูทำ quest เสร็จก่อนเดี๋ยวกูจะตามติดชีวิตมัน อ๋อมี3คนเหรอ
สองคนนี่แหละอีกคนนึงมันไม่ฆ่าใครเลยนะ
อ๋อไอโจมาม่าไม่
อ้าวเนี่ยแดกละ
อ้าวเรียบร้อยแล้วเขียว ว่าโดนจนได้ว่ะไอโจมาม่าเนี่ย
มันทำตัวสงสัย
เออ แต่มึงไงเฮีย <laughs> มาหลอกกูแล้วกูเสือกเชื่อด้วยนะว่า quest แม่งเสร็จเพราะมึง ไปไปมาเอ้าตายหาโดนหักคอ เออ skip
ไอ้ชาติตลาดฆ่าทิ้งให้หมดก่อน กูฆ่านักสืบไปคนหนึ่งละนักสืบแอล
เฮีย กูสาวกพีพีบอกเลยจมูกไว แต่บางทีบทแม่งจะจมูกช้าแม่งก็ช้ามากนะ เอ้ยฆ่าแล้วเหรอ โหดร้าน เก่ง เอ้าไอสัตว์ยังมาอัพโหลดไม่เสร็จเลยมึงเจอกันไวยังวะ สรุปใครโดนวะมึงเหรอ
ไม่โดน skip skip
อ๋อ skip
สงสัยกูแดกมึงก่อนเลยไอ้สัตว์
<laughs>
โดนกูแน่มึงโดนกูแน่
ชิบหายละ
ไอ้โบ
กูไม่เกี่ยวกูควรตายกูได้แค่ทำ quest
เออ
แต่เดี๋ยวกูช่วยบอกมาเดี๋ยวกูมีเป็นผีบอกให้
หาดิหาดิกูตัดไฟกัน
เดี๋ยวกูหาให้กูกำลังลาดตระเวน้อยู่
ตัดไฟแล วกูตัดไฟแล้ว
มันน่าจะอยู่ฝั่งมึงวะเอ้ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมึงเนี่ย
จริงป่ะ
อ่ะนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไง
สัตว์เกือบฆ่าได้ไอ้เหี้ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ห้องไฟฟ้าอยู่หน้าห้องไฟฟ้า
จริงป่ะไอ้เหี้ยกูพลาดแล้ว
จริงเนี่ยมันเข้าไปกับเพื่อนอีกสี่คนเว้ย
อืม
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งอยู่กันเป็นหมู่อะกูว่ามึงโดนแน่เลยวะไอ้โจมาม่าแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
สัตว์กูเกือบแดกแล้วไอ้เหี้ย
เออนั่นไงนั่นไงมันยืนอยู่ตรงหน้าท่ออะ
เออ
นี่ไงมึงมันเพิ่งออกไปเมื่อกี้เนี่ย
กูเดินตามมันด้วย
นั่นน่ะมันขึ้นไปด้านบนละเมื่อกี้เนี่ยใช่ปะวะ เอ้ยไม่ใช่คนละคน มันน่าจะไปฝั่งห้องเครื่องยนต์อะ ลองไปดูอะเห็นมันไปอยู่ เยส quest เสร็จละ
เหี้ยนี่น่าสงสัยแดกซะก่อนไอ้สัตว์
ตายยังตายยังไอ้โม่
ตายเดี๋ยวเราเหี้ยละกูวิ่งหนีก่อนกูวิ่งหนีก่อน
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูน่าสงสัยพวกมึง
ไอ้โจมาม่าก็เนียนนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ตัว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 ไอ้สัตว์
<laughs>
โดนไปซะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แล้ว impos ไม่ตายสักตัวด้วยนะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย